วันที่เรานั้นเคยเอ่ยคำร่ำลาเป็นคำสัญญาย้ำเตือนความทรงจำว่าความเป็นจริงแม้ทุกสิ่งเวียนหมุนไปข้างในหัวใจเหลือเพียงรักนิรันดร์ ก็เพราะเวลาไม่อาจจะคืนย้อนมาแค่ปล่อยให้ลมพัดพาไปฉากสุดท้ายในวันไหนที่ใจของเธออ่อนแรงล้า จันเจ้าขาฉันวานข้อความฝากบอกเธอ ก่อนหลับฝันให้มองพระจันทร์ดูดื่มความสัมพันธ์ที่ส่องกระทบเธอ I say goodbye. หากในบางคราวแสงมาบดบังสายตาทำคำสัญญาเหลือเพียงความมืดดำแต่ในราตรีนี้จะกลับมาเหมือนเดิมแววตาของเธอเติมให้รักงดงาม ร้องบรรเลงเสียงเพลงเทาๆท่ามกลางหมู่ดาวลอยเรื่องราวนับพันวันเดือนปีจะคอยมองดู จันทร์พระจันทร์จะคอยเคียงคู่ ส่องลงมาเพื่อคอยเฝ้าดูให้รักกลายเป็นศรัทธาในวันไหนที่ใจของเธออ่อนแรงล้า จันทร์เจ้าขาฉันวาดข้อความฝากบอกเธอ ก่อนหลับฝันให้มองพระจันทร์ดูดดื่มความสัมพันธ์ที่ส่องกระทบเธอ I say goodbye.
สวัสดีครับ ผมครูออโต้เศรษฐรัตน์พังจุนันท์นะครับ ก็ถ้าใครสนใจที่จะเรียนกลองสำหรับที่จะบันทึกเสียงในโอกาสต่างๆ หรือว่าแต่งเพลงหรือว่าจะเล่นคอนเสิร์ตต่างๆนะครับ สามารถติดต่อทาง SCA ได้เลย จะเอาประสบการณ์ที่เคยบันทึกเสียงให้กับศิลปินในเมืองไทยนะครับ อย่างเช่น Slot Machine หรือการทัวร์คอนเสิร์ตในต่างประเทศ หรือตาม festival ทั่วโลกเลย อย่างเช่น Fuji Rock Jisan Valley Rock ที่ประเทศเกาหลี หรือเทศกาลดนตรีต่างๆ ที่ประเทศอเมริกา จะนำมาถ่ายทอดเทคนิคเคล็ดลับทำให้เสียงดีได้ยังไงทำให้เสียงกลอง powerful เมื่อออกไปถึงเวทีได้อย่างไร ยังไงถ้าสนใจติดต่อทาง SCA ได้เลยนะครับ